ส่องคคหชาวเน็ตถึงพีช พชรแม้ร่อนแถลงขอโทษเสียใจสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ เรียกได้ว่าสืบเนื่องจากกรณีที่โลกออนไลน์ต่างตั้งแฮชแท็กแบนโปเตโต้คอนเนอร์หลังจากที่มีข้อความลักษณะล้อเลียนนายปิยรัตน์จงเทพหรือว่าโตโต้หัวหน้ากาดกลุ่มวีโวพร้อมกาดวีโวรวม 4 คนที่ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวที่ลานจอดรถห้างเมเจอร์รัชโยธินข่าวด่วนค่ะโปเตโต้คอนเนอร์ฝ่ายคุกของเจ้าแรกในไทยโดนแจ้งข้อหาไฟอร่อยเกินไปเบื้องต้นน้องโตโต้เป็นนามสมมุติที่ถูกจับที่ร้านโปเตโต้คอนเนอร์สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 6 พร้อมของกลางซึ่งเป็นเฟรนช์ฟรายคลุกผงจำนวน 3 ถ้วยเจ้าตัวกำลังกินอยู่อย่างไม่หยุดยั้งน้องโตโต้ได้อ้างว่าไม่สามารถหยุดกินได้เนื่องจากว่าเฟรนช์ฟรายอร่อยและผงแน่นมากทำให้ฟินเบรกแตกทั้งนี้ทางด้านของโปเตโต้คอนเนอร์ออกมามอบตัวเนื่องจากว่าปฏิเสธข้อกล่าวหาไม่ลงเพราะว่าไฟของตนอร่อยจริงๆแฮชแท็กโดนแจ้งเอาลงข่าวเองนักเลงพอนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันค่ะต่อมาทางด้านของ Potato Corner Thailand มาร่อนจดหมายแถลงเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วล่ะค่ะว่าเกิดจากความประมาทและผิดพลาดของทางทีมการตลาดอันนำไปสู่ความเข้าใจผิดอย่างมากในครั้งนี้ทันทีที่ทราบเรื่องทางแบรนด์รู้สึกตกใจและเสียใจถือว่าเป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดของบริษัทที่ได้เกิดขึ้นภาพของน้องโตโต้ที่เราได้เอ่ยถึงเป็นชื่อของแบรนด์มัสคอตซึ่งทางแบรนด์ได้มีการเปิดตัวตั้งแต่ปลายปี 2562 ที่ผ่านมาได้มีการใช้ชื่อนี้หลายๆทางแบรนด์ขอประกาศอีกครั้งว่าทางแบรนด์ไม่ได้มีเจตนาอื่นใดและก็ไม่ได้จงใจที่จะเสียดสีหรือว่าล้อเลียนทางการเมืองแต่เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดจากความบังเอิญโดยแท้จริงในการยิง Facebook Ad นั้นในช่วงเวลาที่เกิดสถานการณ์ไม่คาดคิดทางด้านของหนุ่มพีชเองก็โพสต์แถลงการข้างต้นผ่านทางอินสตาแกรมค่ะพร้อมทั้งระบุว่าจากเหตุการณ์ของ Potato Corner Thailand กราบขออภัยและขอน้อมรับผิดในทุกประการงานนี้โลกโซเชียลต่างเข้ามาคอมเมนต์ถล่มทลายทั้งเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าเรารักพีชนะแต่เจองี้ก็รับไม่ได้เรียกได้ว่าใช้คำไม่สุภาพกันเพียบเลยละค่ะงานนี้จะเป็นยังไงต่อไปคงต้องรอติดตามกันค่ะ